สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับช่องโดโดซิ่งวิถีคนเลี้ยงช้างนะครับ วันนี้อยู่กับน้องออมทอง วันนี้ก็อยู่กับน้องออมทองนะครับ อันนี้คือหญ้านะครับ วันนี้ก็จะฝึกน้องออมทอง อยู่ป่าเชือกเดียวนะครับ นี่นะครับ อยู่ป่าเชือกเดียวจะเป็นยังไงนะครับ มาลอง แล้วก็หญ้าเยอะสวยมากเลย นี่ฝึก ก็ยัง เสียวๆงงๆอยู่นะครับ อ๋อ เออ เฮ้ย ยังไม่ค่อยชินพื้นที่นะครับยัง ระแวงอยู่ วันนี้ก็ฝึกวันนี้ก็ผูกหลังบ้านเลยนะครับผมหลังที่พักเลย ลองดูก่อนนะครับ หลังที่พักของผม ข้างหลังก็จะมีป่าหญ้า ไว้ให้ผูกอย่างนี้เลยนะครับผม ถอยถอย ซ่องที่ถอยถอย ถอยไป เออ ก็จะคิดถึงพี่ใบทองนะครับวันนี้ อันนี้หญ้าเพิ่งเกิดใหม่เพิ่งสวยเลยนะครับ ให้เขาได้กิน เวน อ้วนแล้วนะครับผมอ้วน นะครับอ้วนเต็มแล้วนะครับ หน้าตาเริ่มหล่อเหลาเอาการเลยนะครับ เฮ้ยถอยชี้หน้าอยู่ฮะ หืม เฮ้ย เดินไปเดินมานะครับยังไม่ได้กินหญ้ายัง นี่อยู่นะครับมามาหันหน้ามา มา มา เว้นนะ ถอยมา มามาเว้นนะ มา ถอยมา เว้นนะ มา มาเลยมา มา มาเลยมา มา มามา มาเออ มา มาเลยมามาเออมา นี่หญ้านะครับ เอา เอานี่เอา เออ มาดูนะครับเขาจะเป็นอาการยังไง เอาเอา หญ้าเยอะด้วยนะครับเดี๋ยวแต่ว่าเขากินนะครับ กินหมดดีนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูว่าเขาจะกิน หมดไหมนะครับ เราต้องคิดถึง พี่ใบทองนะครับ เดินไปแล้วนะครับ ถอยถอย โอจีน่าอยู่ฮะ ถอยไป มาหันหน้ามา มา มาไปนะ มามามา ถอยมาเออมาเออมา มา มา มาไปนะ มาหันหน้ามาเออมา มาเออมา เออมาเออ เออ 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 ยังอยากเล่นอยู่นะครับผม ต้องเฝ้าดู ระยะหนึ่งก่อนนะครับผมดูว่าเขาจะ ยังไงให้เขาชิน กับพื้นที่ก่อน แล้วก็จะมี นักตีกอล์ฟนะครับ ชาวต่างชาตินะครับมาถ่ายรูปด้วยนะครับ อันนี้ก็ใกล้สนามกอล์ฟนะครับ ดู ให้อยากดูช้างเฮ้ย นี่นะครับปล่อยให้เขาเดิน ไม่รู้คอยดูนะครับว่าเขาจะเดินไปไหนยังไง นะครับ หญ้าสวยๆเขียวๆทั้งนั้นเลยนะครับ ที่นี่ นี่ต้องเดินตามเขาครับเขาก็จะเดินสำรวจก่อนนะครับดูแล้ว เดินสำรวจ รอบๆก่อน ว่ามีใครไหมอะไรไหมนะครับ หญ้าสวยๆเยอะๆทาน อร่อย เต็มที่เลย อ้วนเลยนะครับ อืม เล่นดินนะนะครับผม คือ ช้างกับดิน คือว่าเป็นของคู่กันนะครับ ได้เล่นดิน ไอคือไล่มาลงแมลงนะครับ หมักสปาไว้กลัวแมลงกลัวยุงอะไรมากัดนะครับ กินหญ้าด้วยเล่นไปด้วย ท้องกลางทุกวันเลย อ้วนแล้วนะครับเริ่มโลสูงยาวเขาดีแล้วนะครับ อืม มาแรกๆก็จะแห้งๆหน่อยนะครับแต่ตอนนี้ก็ชุ่มชื้น อ้วนสมบูรณ์นะครับ กินอาหารการกินดี นะครับ แต่ว่าเขากินอาหารดีนะครับผมเลี้ยงง่ายนะครับกินได้ทั้งวันนะครับ ไปผูกไว้ข้างนอกนี่ก็เขาก็จะได้กินเต็มที่ของเขาเลยนะครับผม ให้เขาเลือกกินหลายๆอย่างนะครับ นี่คือการฝึก เดี๋ยวก็ค่อยๆแอบมาดูเขาอีกอีกรอบนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับฝากติดตามกดไลค์กด แชร์ให้กำลังใจด้วยนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจหรือทุกคอมเมนต์ด้วยนะครับผมขอให้ ทุกๆท่านจงมีแต่ความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆ ทุกๆท่านนะครับผมสวัสดีครับ